เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดในการชุมนุมของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการยิงแก๊สน้ำตาเพิ่มอีกหนึ่งจุดค่ะที่บริเวณถนนราชดำเนินแยกสวนมิสกวันค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการยิงแก๊สน้ำตาไปที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดได้จากคุณกุลชาตั้งมหาสุขรายงานมาจากบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะเชิญค่ะคุณกุลชาคะ
ทำให้ตำรวจที่ได้รับพิษแก๊สน้ำตาก็ค่อนข้างที่จะมีอาการแสบตาเช่นเดียวกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ได้รับพิษน้ำตาจากตำรวจเช่นเดียวกันรถที่เห็นในขณะนี้ค่ะคือรถควบคุมฝูงชนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการติดตั้งลำโพงเครื่องขยายเสียงบอกนะคะขั้นตอนของการที่จะมีการใช้กำลังการใช้แก๊สน้ำตารวมถึงการใช้รถน้ำรถดับเพลิงเคลื่อนที่ทางด้านตำรวจก็บอกว่าได้มีการที่จะบอกกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วว่าขั้นตอนต่อไปจะมีการปฏิบัติการในขั้นตอนไหนแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะต้านทานนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการเร่งระดมมาจากลานพระบรมรูปทรงม้าได้ค่ะ ในขณะนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจตรีปริญญารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังคงสั่งการอยู่ที่บริเวณแยกมิสกวันส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชานะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังคงสั่งการอยู่ที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ทันทีที่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเราจะกลับมาติดตามสถานการณ์สดที่นี่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณกุลชาตั้งมหาสุขนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดในการชุมนุมของทางกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงมานะคะซึ่งล่าสุดตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการยิงแก๊สน้ำตารวมทั้งสิ้นสองจุดนะคะก็คือที่บริเวณถนนราชดำเนินแยกสวนมิสกวันค่ะและล่าสุดอีกจุดหนึ่งค่ะคือที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นะคะส่วนรายละเอียดและความคืบหน้าเพิ่มเติมผู้ชมสามารถติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปของ ที เอ็น เอ็น สำหรับช่วงนี้ลา